สวัสดีค่ะ วิชาสังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรมวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในสาระเศรษฐศาสตร์ เรื่องธนาคาร จุดประสงค์การเรียนรู้ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนจะสามารถอธิบายบอกบทบาทหน้าที่เบื้องต้นของธนาคารได้ และนักเรียนก็ยังจำแนกผลดีผลเสียของการกู้ยืมเงินได้ด้วยค่ะ เนื้อหาประกอบไปด้วยบทบาทหน้าที่เบื้องต้นของธนาคาร และการกู้ยืมเงิน คำว่าธนาคารหมายถึงอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ธนาคารเป็นสถาบันการเงินที่ดำเนินการเป็นตัวกลางระหว่างผู้ฝากและผู้กู้เงิน และช่วยอำนวยความสะดวกทำให้การดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นไปได้อย่างราบรื่น ธนาคารแต่ละประเภทก็มีบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างธนาคารกลางหรือธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยทำหน้าที่ 1 ก็คือควบคุมปริมาณเงินของประเทศ ให้มีปริมาณที่เหมาะสมอยู่ภายใต้นโยบายของรัฐบาล 2 เป็นนายธนาคารของธนาคารพาณิชย์ คอยควบคุมดูแลธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะคะ 3 จัดพิมพ์ธนบัตรที่เราใช้กันในประเทศ 4 รักษาอัตราเงินสำรองระหว่างประเทศ ดังนั้นถ้านักเรียนจะไปฝากเงินไปถอนเงินไปโอนเงิน ไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่รับฝากถอนเงินจากประชาชนนะคะ ต่อมาเป็นธนาคารในกลุ่มประเภทธนาคารพาณิชย์นะคะ เช่น ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงศรี ธนาคารไทยพาณิชย์เหล่านี้ มีบทบาทหน้าที่สำคัญก็คือ รับฝากเงิน ถอนเงิน โอนเงิน แลกเงิน จากประชาชน จากหน่วยธุรกิจต่างๆ ให้กู้ยืมเงิน รวมถึงให้บริการด้านอื่นๆ เช่น ชำระค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ต่างๆ ได้ด้วยนะคะ ต่อมาจะเป็นธนาคารประเภทธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษ ธนาคารในกลุ่มประเภทนี้ เช่น ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส. ธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือธอส.ธนาคารเหล่านี้มีบทบาทหน้าที่คล้ายกับธนาคารพาณิชย์เลย คือเราสามารถไปฝากเงิน โอนเงิน ถอนเงิน หรือแลกเงินก็ได้นะคะ แต่ต่างกันตรงที่วัตถุประสงค์ในการจัดตั้ง อย่างธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือธกส.นั้น จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือด้านการเงินให้แก่เกษตรกร เป็นแหล่งให้เกษตรกรไปกู้ยืมเงินในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำ เพื่อนำเงินไปใช้ในด้านของการเกษตร ธนาคารที่มีวัตถุประสงค์พิเศษต่อมานะคะ ก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ หรือธอส.ธอส.นี่จัดตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือประชาชน โดยให้เป็นแหล่งกู้ยืมเงินเพื่อนำไปซื้อหรือก่อสร้างที่อยู่อาศัย เมื่อเรานึกถึงคำว่าธนาคาร เราจะต้องนึกถึงคำว่าการฝากเงินและการถอนเงินใช่ไหมคะ การฝากเงินเป็นหน้าที่สำคัญอย่างหนึ่งของธนาคาร การฝากเงินไว้กับธนาคารเป็นการออมประเภทหนึ่งที่เป็นที่นิยมแล้วก็รู้จักกันโดยทั่วไป การฝากเงินที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลย ก็คือการฝากเงินประเภทออมทรัพย์ และการฝากเงินประเภทฝากประจำ ส่วนการถอนเงินก็เป็นการนำเงินที่เราฝากไว้กับธนาคารนำออกมาใช้จ่ายตามความจำเป็นของตนเอง นักเรียนเคยได้ยินคำว่าดอกเบี้ยเงินฝากและดอกเบี้ยกู้ยืมไหมคะ ดอกเบี้ยเงินฝากคืออะไร ดอกเบี้ยเงินฝากก็เกิดจากการที่เรานำเงินไปฝากไว้กับธนาคาร โดยธนาคารก็จะนำเงินของเรานั่นแหละไปลงทุนหาผลประโยชน์ แล้วธนาคารก็จะจ่ายผลตอบแทนให้กับผู้ฝากเงินในรูปแบบของดอกเบี้ยเงินฝาก ส่วนดอกเบี้ยกู้ยืมนะคะ เกิดจากการที่ธนาคารนำเงินที่รับฝากไปให้บุคคลหรือหน่วยงานต่างๆกู้ยืม โดยผู้กู้ยืมจะต้องจ่ายดอกเบี้ยกู้ยืมให้แก่ธนาคาร ต่อมานะคะ เรามาเรียนเรื่องของการกู้ยืมเงิน การกู้ยืมเงินนั้นจะประกอบไปด้วยผู้ให้กู้ยืมและผู้กู้ยืม ซึ่งอาจจะทำเป็นสัญญาลายลักษณ์อักษรกันเลย หรือแค่พูดจาตกลงกันก็ได้ วัตถุประสงค์ของการกู้ยืมเงินของบุคคลหรือหน่วยธุรกิจ ก็จะมีเหตุผลที่แตกต่างกันไปนะคะ บางรายก็นำมาใช้จ่ายในการอุปโภคบริโภคในครัวเรือน ซึ่งแบบนี้ก็ไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้ แต่ถ้าเรามีวัตถุประสงค์เพื่อกู้เงินไปลงทุนไปเปิดร้านไปสร้างโรงงานขยายโรงงาน ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดรายได้ในอนาคตนะคะ ลักษณะของการกู้ยืมเงินมีดังนี้นะคะ 1 ก็คือการกู้ยืมเงินในระบบ การกู้ยืมเงินในระบบก็คือการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินประเภทต่างๆ เช่น ธนาคารพาณิชย์ สหกรณ์ โดยการกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินเหล่านี้จะเป็นไปตามกฎหมายระบุไว้มีระเบียบมีกฎเกณฑ์ที่แน่นอน ซึ่งก็ก่อให้เกิดประโยชน์และก็เกิดความยุติธรรมทั้งต่อผู้กู้ยืมเองแล้วก็ผู้ให้กู้ยืมด้วย 2. การกู้ยืมเงินนอกระบบ หมายถึงการกู้ยืมเงินที่ไม่ใช่การกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินที่ตั้งขึ้นมาตามกฎหมาย แต่เป็นการกู้ยืมจากแหล่งเงินกู้ เช่น ผู้ปล่อยกู้ หรือกู้กันเองจากญาติพี่น้อง จากเพื่อนบ้าน การกู้แบบนี้จะง่ายนะคะ แต่ว่ามันไม่มีกฎหมายรองรับ ขาดหลักเกณฑ์ที่แน่นอน มักจะคิดอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าที่กฎหมายกำหนด ผลที่เกิดจากการกู้ยืมเงินนะคะ มีทั้งผลดีและผลเสีย ผลดีของการกู้ยืมเงินก็คือ ช่วยเพิ่มกำลังในการซื้อสินค้าและบริการ ทำให้การซื้อขายสินค้ามีความคล่องตัว ธุรกิจมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง การบริโภคสินค้าและบริการก็มีมากขึ้น เศรษฐกิจก็ดีขึ้น ส่วนผลเสียของการกู้ยืมเงินก็คือ เรามีภาระในการชำระหนี้ ชำระดอกเบี้ย และปลูกฝังค่านิยมที่ฟุ่มเฟือย เมื่อไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามระยะเวลาที่กำหนด อาจถูกเขาฟ้องร้องตามกฎหมาย หรือเมื่อเรานำเงินที่กู้ยืมมาไปลงทุนคิดว่าจะได้ผลกำไร แต่กลับประสบกับปัญหา ก็จะทำให้เราเกิดหนี้สินเป็นปัญหาทางด้านเศรษฐกิจให้กับครอบครัว เรามาช่วยกันสรุปความรู้เรื่องธนาคารตามแนวคิดของเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ การกู้ยืมเงินควรพิจารณาให้รอบคอบ โดยยึดหลักความพอประมาณ ยิ่งหากเรากู้ยืมเงินไปใช้ในการอุปโภคบริโภคที่ไม่มีความจำเป็น ย่อมก่อให้เกิดหนี้สินที่ไม่สามารถจ่ายคืนเงินกู้และชำระดอกเบี้ยได้ ในการกู้ยืมเงินมีทั้งผลดีและผลเสีย ดังนั้นเราควรพิจารณาโดยใช้เหตุผลในการตัดสินใจ การสร้างนิสัยการออม โดยการแบ่งเงินที่เหลือจากการใช้จ่าย เอาไปฝากไว้กับธนาคาร นอกจากจะทำให้เงินเราไม่สูญหายแล้ว ยังได้ดอกเบี้ยเงินฝากเป็นผลตอบแทนด้วยค่ะ ในหน่วยนี้นะคะ เราได้เรียนรู้ว่าธนาคารเป็นสถาบันการเงินที่มีความสำคัญอย่างมากต่อระบบเศรษฐกิจ เพื่อให้การดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจเป็นไปได้อย่างราบรื่น ส่วนการกู้ยืมเงินนั้นมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ดังนั้นควรพิจารณาให้รอบคอบ การสร้างนิสัยการออมจะช่วยให้เราไม่ต้องประสบกับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ให้นักเรียนลองทำแบบทดสอบดูนะคะ โดยเลือกตอบว่าถูกหรือผิดนะคะนี่อาจจะกดเมาส์ค้างไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูเฉลยพร้อมกันค่ะ ข้อ 1 การกู้ยืมเงินประกอบไปด้วยผู้กู้ยืมและผู้ให้กู้ยืม ถูกไหมคะ ถูกต้องแล้วนะคะ ข้อ 2 การกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน เป็นการกู้ยืมเงินนอกระบบใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ การกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงิน เช่น ธนาคาร สหกรณ์ พวกนี้นะคะ เป็นการกู้ยืมเงินในระบบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกนะคะ ข้อ 3 การกู้ยืมเงินจากญาติพี่น้อง เป็นการกู้ยืมเงินในระบบใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ การกู้ยืมเงินจากญาติพี่น้อง การกู้ยืมเงินจากผู้ให้กู้จากเพื่อน เป็นการกู้ยืมนอกระบบ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกนะคะ ข้อ 4 การทำสัญญากู้ยืมเงินนอกระบบ อาจเป็นการพูดจาตกลงกัน หรือเป็นการทำลายลักษณ์อักษรก็ได้ ถูกไหมคะ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ ข้อสุดท้าย การกู้ยืมเงินในระบบมีกฎเกณฑ์ที่ชัดเจนตามที่กฎหมายกำหนด ถูกไหมคะ ข้อนี้ถูกต้องนะคะ การกู้ยืมเงินในระบบจะอยู่ภายใต้การควบคุมของกฎหมายนะคะ ในวันนี้ก็จบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ